เดี๋ยวผมจะเติมเงินเข้าที่เลข เอ็ม ที โฟร์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สาม นะครับเพื่อที่จะไป Copy Master ที่ชื่อว่า Cocktail นะครับเดี๋ยวเติมเลย ในเลข เอ็ม ที โฟร์ นี้นะครับเราจะเติมทั้งหมด หนึ่งแสน เซนนะครับถ้าถ้าเป็นดอลลาร์ก็คือ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับจำนวนเงินสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับกดส่งปุ๊บนะครับ ก็จะได้ คิว อาร์ code มานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสแกนนะครับ สแกนเรียบร้อยนะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับ นะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่นะครับผมมาแล้วครับหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สามนะครับพอร์ตนี้เดี๋ยวเราจะไปเชื่อมสัญญาณกับ Cocktail นะครับซึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับเวลา สี่โมงห้าสิบหกเรามาดูกันครับว่านับจากวันนี้ครับก็ไปสักเดือนหนึ่งสิบห้ามีนาเราจะมาดูกันครับแล้วเราจะอัปเดตเรื่อยๆว่า Cocktail ทำงานแบบไหน โอเคครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับผมจากวันนั้นเนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ยวันที่ผมเอ่อไปเชื่อมกับเจ้า Cocktail นะครับผมนี่นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูครับกำหนดวันที่ ตั้งแต่สิบห้าเนาะสิบห้าจนถึงวันนี้ ปึ๊บอ่ะโอเคเห็นไหมครับ นี่นะครับสิบห้าจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเห็นไหมครับ นี่ฮะผมคูณห้านะครับผมซึ่งการ copy Cocktail เนี่ยนะครับพอร์ตแสนหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมคูณได้ถึงสิบนะครับกับจาก master นะครับ master ทุน หนึ่งหมื่น นะครับผมผมทุนเป็นสิบเท่าของ master ผมคูณได้ถึงสิบแต่ผมคูณแค่ห้านะเพื่อความปลอดภัยแต่วันนี้ผมมั่นใจแล้วนะครับผมจะเข้าไปปรับนะครับเป็นคูณสิบตอนนี้เลยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันมันช้าเกินไปนะครับตั้งแต่สิบห้าจนถึงวันนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมัน สี่เปอร์เซ็นต์ เองทั้งที่ตัวเอ่อ Cocktail เนี่ยไป เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ละนะครับโอเคเดี๋ยวผมปรับสักครู่ครับนะครับผมเห็นไหมครับนี่นะครับ เราก็จะมาที่เอ่อ เอ่อมาที่ มาที่ strategy นะครับ นี่ครับ strategy นะกลยุทธ์การติดตามนะครับผมปึ๊บนะครับเห็นไหมครับคูณห้านะครับผม นะครับผมปรับเลยครับ คูณสิบครับผมนะฮะ นะครับผมเป็น multiply นะผมแบบคูณสิบนะครับ save ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับนะ action นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจากวันนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบสี่ต่อไปเนี่ยนะครับเจ้าพอร์ตนี้นะครับผมจะไป สี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกง่ายๆครับเข้าใจง่ายๆก็คือจริงๆแล้วมันควรจะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเอ่อเจ็ดวัน แปดเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปรากฏว่าโอเคเราต้องการความเสี่ยงต่ำนะครับพอความเสี่ยงต่ำมันก็มาพร้อมกับกำไรที่ต่ำแต่ว่าเนื่องจากว่าตัว Cocktail เนี่ยมันทดความเสี่ยงมาแล้วนะครับเราก็เลยซัดเต็มที่ไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วันที่สิบห้าเดือนมีนาจะเป็นอย่างไรโอเคครับผมวันนี้วันพฤหัสที่หก มีนานะครับเวลา สี่โมงนะครับ เอ่อตัว Cocktail ที่ผม copy ไปปิดไปละนะครับก็ตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาที่ผมเติมเข้ามา หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับตอนนี้ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วง week แรกเนี่ยผมก๊อปแค่คูณห้าก็คือครึ่งหนึ่งของอัตราส่วนนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมันไปได้อีกเสี่ยงได้อีกก็เลยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคูณสิบไปนะครับก็ speed ขึ้นมาทีนี้มาดูครับอันนี้อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ อันนี้ week เดียว นะครับ week เดียวนะครับน่าจะตั้งแต่วันจันทร์นะเดี๋ยวผมดูก่อน ครับวันวันที่ โอเค อ่ะโอเคครับเป็นวันจันทร์ครับนะฮะเรา deposit เข้ามาวันที่สาม นะครับเอาวันที่สองนะวันที่สองเดือนสามนะครับสามแสนนะครับเอ่อจนถึงปัจจุบันนะครับ โอเคครับวันนี้วันที่ สิบแปด มีนานะครับผมครบรอบนะครับผมที่เรา copy เจ้า Cocktail นะครับผมครบรอบหนึ่งเดือนละครบรอบไปเมื่อวานวันที่ สิบเจ็ด นะครับเรามาดูกันนะครับผมก็เนี่ยฮะ สิบห้า กพนะครับผมถึง สิบแปด มีนานะครับก็มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับฟึบ นะเราก็มาดูกันครับว่าโอเคนะครับผมเราฝากเข้าไปเนี่ยเห็นไหมฮะวันที่ สิบห้า เดือนสองนะครับผมหนึ่งแสนเซนหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ครบวันนี้นะครับผมหนึ่งเดือนพอดีจบไปที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีอีกพอร์ตหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอโอเค Cocktail นี่มันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ฝากเพิ่มเข้าไปนะครับอีก สามพัน นะครับผมทีนี้นะครับผมฝากเข้าไปวันไหนเดี๋ยวมาดูนะครับฝากเข้าไป ผมไม่ชัวร์เรื่องวันแต่ว่าเอาเป็นว่าประมาณสัก อ่ะนี่แล้วกันวันที่ยี่สิบเดี๋ยวลองดูก่อนไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เราเข้าไปดูกันนะครับตืดเข้าไปวันไหนนะโอเคฝากเข้าไปนะครับผมวันที่สองเดือนสามนะครับสองพันยี่สิบห้านะครับ สามพัน เหรียญนะครับหรือว่า สามแสน เซนนะครับผลปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็ สิบห้าวันนะครับโดยประมาณก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สามร้อยสามสิบเหรียญนะครับหรือว่า สามหมื่นสามพัน เซนนะครับสำหรับ Cocktail นะครับผม